สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวเป็นสินค้าเครื่องบินบังคับนะครับ เป็น F22 นะครับ ยี่ห้อ VOLANTEXRC ในรุ่น F22 Raptor นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ 3 Channel นะฮะ คือเป็นเครื่องบินรบ พวกนี้จะบินเร็วนะครับ มาพร้อมรีโมทคอนโทรลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง รีวิว ทดสอบการบินไปพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคู่มือ แล้วก็ ตัวเครื่องบินก็จะบรรจุในกล่องแบบนี้ นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความยาว 40 เซน 30 35 เซน นะครับ เป็นมอเตอร์ขับหลัง การเลี้ยวควบคุมนะครับ ควบคุมที่ปีก aileron นะครับ มี servo แล้วก็ แผ่นหาง rudder มี up down มีระบบ gyro นะครับ เป็น ควบคุมการทรงตัวแบบอัตโนมัตินะครับ ก็มีชุดล้อ นะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งชุดล้อนะครับ Take off landing ได้บนพื้นปูน พื้นเรียบ อันนี้ผมบิน ในแบบ outdoor คือกลางทุ่งนะครับ ในป่าหญ้าอย่างนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องใส่ล้อนะครับ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ เป็น USB มาให้ แล้วก็แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ 3.7 โวลต์ 400 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ระยะบินประมาณ 20 นาที แบตเตอรี่ซื้อเพิ่มได้นะครับ รีโมทคอนโทรลมีฟังก์ชัน นะครับ ปิด gyro ได้นะครับ แล้วก็มีระบบ gyro แบบ 2 step รีโมทคอนโทรลใช้ถ่าน 4 ก้อน ครับ มา ทีนี้ขั้นตอนการเริ่มเล่นก็ใส่แบต เสียบแบตปั๊บนะครับ มันจะพร้อมทำงานทันที เครื่องบินไม่มีสวิตช์นะครับ เสียบขั้วแบตปุ๊บก็ระบบจะทำงานเลย วัสดุเป็นโฟมนะ โฟม EPP คือเป็นลักษณะของโฟมฉีดทำสี มันจะมีความแข็งแรงนะครับ ไม่กรอบแตกหักง่าย นะครับ น้ำหนักเบา โดยการตกของมันโดยธรรมชาติแล้วมันจะไม่แตกหักนะ เว้นแต่ว่าเรา อยากไปทดสอบความแข็งแรงมันเนี่ย แล้วเรามือไปดาม ไปดัดมันเนี่ยนะครับ มันก็จะหัก ตรงนี้จะดามแท่งคาร์บอนนะครับ ดามไว้ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่หักแน่นอน จากนั้นนะครับ ใส่แบตเรียบร้อย ระบบในเครื่องบินเซตตัวแล้วก็เปิดรีโมท โยกคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้ง เสียงติดติดแล้วไฟที่รีโมทติดค้างก็พร้อมที่จะ บินนะครับเนี่ย มีระบบไจโรนะนี่นะครับดู มันจะเป็นระบบกันหาง โอเค ทีนี้ มาลองทดสอบนะครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ พุ่งไปแล้วใช้คันเร่งน้อยไปแล้วหัวทิ่มฉะนั้นตอนพุ่งก็ต้องใช้คันเร่งเยอะๆนะครับ เอาใหม่นะ นี่นะครับ เสียงมันดังมาก สำหรับใครชอบนะสะใจ ฟังเสียงหวานเจี๊ยบ เร็วมากนะครับ F22 เป็นตัวเล็กนะ ตัวนี้ก็ 2,000 หน่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู แต่เร็วแรงสะใจแน่นอน นะครับ ทรงการบินก็เหมือน F22 จริงๆเลย เสียงเสริง วน ระยะการบินก็ ไม่เกิน300เมตรนะครับ ระยะเวลาก็ 15-20 นาทีขึ้นอยู่กับการใช้คันเร่ง เดี๋ยวผมจะลองร่อนดูนะเพราะว่าปีกพวกนี้เครื่องบินรบ ปีกมันแคบ ถ้าเราดับมอเตอร์แล้วเราร่อนมันจะร่อนได้ไหมผมอยากจะลองดูอ่ะ นี่คือดับมอเตอร์นะ สรุปร่อนได้นะครับ ร่อนได้แล้วก็ร่วงเร็วมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยเกาะอากาศ การเกาะอากาศของมันน้อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววน ร่อนลงนะครับ ฮึบ <laughs> รับไม่ทัน โอเคนะครับ นะแข็งแรงตอนแรกก็หน้าทิ่มไปแล้วรอบนึง ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ร่อนลงกับพื้น ก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ สำหรับใครชื่นชอบตัวนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ ID Line เบอร์โทรที่ผมลงไว้ F22 Raptor ครับผม